ต่อไปมาภูมิของสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานนี้มี คำวิเคราะห์ว่าไปขวาง คำว่าสัตว์เดรัจฉานนะครับแปลว่าไปขวาง คือขวางจาก มรรคผลนิพพาน เรื่องของภูมิของสัตว์เดรัจฉานนี้ไม่สามารถที่จะ บรรลุมรรคผลนิพพานได้ อีกประการหนึ่งที่ว่าขวางก็เพราะว่า เขาเอาหลังชี้ฟ้า นะครับเอาหลังชี้ฟ้าจึงไปขวางนี่คือความหมายของคำว่าสัตว์เดรัจฉานนะครับไม่เหมือนกับนรกนรกมีความหมายว่าไปปราจากความเจริญและความสุข นะคำว่านรกคือปลายปราศ จากความเจริญและความสุขคำว่าสัตว์เดรัจฉานนี้แปลว่าไปขวาง คือขวางจากมรรคผลนิพพานหรือว่าลำตัวของเขาน่ะไปตามขวาง เรื่องของสัตว์เดรัจฉานนะครับผมขอนำเอาเรื่องข้อความใน สังยุตตนิกายขันธวาวรรค เรื่องของนาคนาคสังยุต นะขอนำเอาเรื่องของนาคเรื่องของปลาเรื่องของครุฑมาแสดง เพราะว่าสัตว์เดรัจฉานนี้มีจำนวนมากเหลือเกินนะครับถ้าจะแสดงไปแต่ละอย่างละอย่างนี้คงไม่สามารถนะครับ ข้อความในสังยุตตนิกายขันธวารวรรคนาคสังยุต ในปณีตระสูตร พระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กำเนิดของนาคสี่จำพวก สี่จำพวกเป็นไฉนคือ นาคที่เป็นอัณฑชากำเนิด เกิดในไข่หนึ่ง เป็นชาพุชากำเนิด เกิดในครรภ์หนึ่ง นาคที่เป็นสังเสชชากำเนิด เกิดในเท่าไข่หนึ่ง นาคที่เป็นโอปปาติกะกำเนิดเกิดผุดขึ้นหนึ่ง นี่คือเรื่องของกำเนิด สัตว์ทั้งหลายในสามสิบเอ็ดภูมิ รวมแล้วก็มีกำเนิดสี่ กำเนิดทั้งสี่นี้เป็นไปในภูมิทั้งสามสิบเอ็ด แต่นี้เฉพาะนาค ภูมิเดียวเท่านั้นก็มีทั้งสี่กำเนิดแล้ว คืออัณฑชากำเนิดหมายความว่า เกิดเป็นไข่ก่อนแล้วถึงจะภายหลังถึงจะเป็นตัวภายหลังอีกที ชาผู้ชากำเนิดหมายความว่าเกิดมาก็เป็นตัวเลย ทั้งเกิดเป็นไข่ก่อนภายหลังเป็นตัวก็ดีหรือเกิดเป็นตัวก็ดี เริ่มแรกก็ตัวเล็กๆก่อนแล้วเมื่อตัวเล็กๆแล้วค่อยๆเจริญเติบโตอย่างนี้ นะครับทั้งสองกำเนิดนี้ แต่ว่าสังเสสชากำเนิดนี้ไม่ต้องอาศัยครรภ์มารดา คือเกิดในเท่าไข่ เช่นใน มอดในข้าวสารก็ดีหนอนในปลาเค็มก็ดีพวกนี้ไม่ต้องอาศัยครรภ์มารดาแล้วก็เกิดขึ้นได้ ส่วนโอปปาติกะกำเนิดนี้หมายความว่าเกิดผุดขึ้น เกิดผุดขึ้นสัตว์นรกทั้งหมด ได้กำเนิดเดียวคือโอปปาติกะกำเนิด มาในสัตว์เดรัจฉานนี้มีกำเนิดทั้งสี่เลยนะครับกำเนิดทั้งสี่ ข้อความต่อไปว่า ในนาคสี่จำพวกนั้นนาคที่เป็นชาพุชะกำเนิดสังเสทชะกำเนิดและโอปปาติกะกำเนิดประณีตกว่านาคที่เป็นอัณฑชะกำเนิด ในกำเนิดทั้งสี่นี้ก็มีความประณีตยิ่งหย่อนกว่ากันด้วย คือโอปปาติกะกำเนิดละประเสริฐที่สุด อัณฑชะกำเนิดละเลวที่สุด แล้วก็ตามลำดับนะครับ อัณฑชะกำเนิดชาพุชะกำเนิดสังเสชชะกำเนิดและโอปปาติกะกำเนิดจะประณีตกันตามลำดับ ต่อไป นาคที่ นาคที่เป็นสังเสชชะกำเนิด และโอปปาติกะกำเนิด ประณีตกว่านาคที่เป็นอัณฑชะกำเนิดและชลาภุชะกำเนิด นาคที่เป็นโอปปาติกะกำเนิดประณีตกว่านาคที่เป็น อัณฑชะกำเนิดชลาภุชะกำเนิดและสังเสทชะกำเนิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กำเนิดของนาคสี่จำพวกนี้แหละ นี่คือกำเนิดของนาค สี่จำพวกตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้ในสังยุตตนิกาย ในขันธวารวรรค นะ นี่ก็คือเรื่องของกำเนิดสี่ไม่ทราบมีอะไรสงสัยไหมครับ ในกำเนิดสี่ เรื่องของกำเนิดสี่ไปถึงปริเฉทที่เจ็ดก็จะต้องศึกษาโดยละเอียดอีกทีนะครับ ต่อไปมาขอนำมาอีกสูตรหนึ่งคืออุโบสถสูตรนาคเขาก็รักษาอุโบสถเหมือนกันนะครับ นาคเขาก็รักษาอุโบสถด้วยเหมือนกัน ในอุโบสถสูตรในสังยุตตนิกายขันธวารวรรค นาคสังยุต มีข้อความว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้นาคที่เป็นอัณฑชกำเนิด บางพวกในโลกนี้รักษาอุโบสถและสละกายได้ นี่คือภิกษุเข้าไปทูลถาม ว่าเหตุอะไรที่จะทำให้นาคทั้งหลาย รักษาอุโบสถ ก็ความต่อไปว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่าดูก่อนภิกษุ นาคบางพวกที่เป็นอัณฑชะกำเนิดในโลกนี้ มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่อก่อน พวกเราเป็นผู้ทำกรรมทั้งสองคือทั้งกุศลและอกุศล ด้วยกายวาจาใจ พวกเรานั้นกระทำกรรมทั้งสองด้วยกายวาจาใจ เมื่อตายไปจึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นอัณฑชะ ถ้าวันนี้ พวกเราพึงประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจไซ เมื่อเป็นอย่างนี้พวกเราจะพึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เชิญพวกเรามาประพฤติสุจริต ด้วยกายวาจาใจเสียในบัดนี้เถิด ดูก่อนภิกษุ นี่แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยเครื่องให้นาคที่เป็นอัณฑชะบางพวกในโลกนี้รักษาอุโบสถและสละกายได้ นี่คือเหตุปัจจัยทำให้นาคทั้งหลายรักษาอุโบสถ คือนาคทั้งหลายที่เข้าไปเกิดเป็นนาคนี่ก็เพราะเขาทำกุศลกรรมบ้างอกุศลกรรมบ้าง เพราะฉะนั้นอกุศลทำอกุศลกรรมเนี่ยทำให้เขาไปเกิดเป็นนาค นั้นเมื่อเกิดเป็นนาคแล้วเขามีความสุขก็เพราะกุศลกรรมที่เขาทำเอาไว้ เพราะฉะนั้นเขาทำทั้งกุศลกรรมและอกุศลกรรมจึงไปเกิดเป็นนาค ต่อไปเขาก็อยากจะไปเกิดในสวรรค์บ้าง นั้นเมื่ออยากจะไปเกิดในสวรรค์จึงคิดที่จะรักษาอุโบสถ นะครับนั้นเมื่อรักษาอุโบสถแล้วเขาจึง ทำสุจริตด้วยกายวาจาใจ นะครับนี่เป็นเหตุเป็นปัจจัยเครื่องให้นาคทั้งหลายรักษาอุโบสถ ไม่ทราบมีอะไรสงสัยไหมครับ นาคทั้งหลายต้องการที่จะไปเกิดในสวรรค์แล้วก็รักษาอุโบสถ มนุษย์ทั้งหลายล่ะ ถ้าต้องการที่จะไปเกิดในสวรรค์ก็เหมือนกันนะ จะต้องรักษาอุโบสถ ถ้ารักษาอุโบสถแล้วก็จะเป็นปัจจัยให้เกิดในสวรรค์ชั้นใดชั้นใดชั้นใดชั้นหนึ่งได้ นะครับท่านทั้งหลายคงรู้แล้วนะ สวรรค์ชั้นต่างๆเนี่ยมีความสุขมากด้วยเหตุนี้ถ้าบุคคลใดปรารถนาที่จะไปเกิดในสวรรค์จึงทำการรักษาอุโบสถอย่างนี้ก็มี ไม่ทราบมีอะไรสงสัยไหมครับนาคทั้งหลายเขาก็รักษาอุโบสถเหมือนกันคือต้องการที่จะไปเกิดในสวรรค์จึงเป็นปัจจัยให้เขาคิดที่จะรักษาอุโบสถ เชิญเลยครับ
กรณีที่ต้องการไปสวรรค์นี่นะคะบางอาจารย์ท่านก็หาว่าเป็นโลภะ แล้วแต่ตามนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะสนับสนุนให้ดำเนินการรักษาอุโบสถใช่ไหมคะ
ถ้ารักษาอุโบสถ จะกล่าวว่าเป็นโลภะนั้นเสมอไปไม่ได้การรักษาอุโบสถนั่นนะครับ เป็นกุศล แต่ทีนี้นะเมื่อกุศลสำเร็จแล้วตั้งความปรารถนาใดก็จะสำเร็จด้วย การรักษาอุโบสถนะครับการให้ทานการรักษาศีลการเจริญภาวนานั่นเป็นกุศล นเมื่อเป็นกุศลแล้วตั้งความปรารถนาสิ่งใดก็จะสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นจะกล่าวว่าการรักษาอุโบสถนี้เป็นโลภะไม่ได้ แต่ว่าความปรารถนานั้นพระองค์ก็ทรงแสดงไว้แล้วนะครับ ควรจะปรารถนาไอ้สิ่งที่ประเสริฐประเสริฐหน่อยเพราะว่าความปรารถนาที่จะเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเกิดในกามวจรหกชั้นก็ดีเกิดในรูปภูมิอรูปภูมิก็ดี มันเป็นความปรารถนาที่เลว แท้ที่จริงมีของที่ประเสริฐกว่านั้นทำไมไม่ยอมปรารถนา นะครับเพราะฉะนั้นถ้า รักษาอุโบสถแล้วถ้าปรารถนาพระนิพพาน อันนั้นจึง เป็นการปรารถนาที่ประเสริฐ จะกล่าวว่ารักษาอุโบสถนี้เป็นโลภะไม่ได้
ไม่ใช่ค่ะว่าอยากไปสวรรค์จึงรักษาอุโบสถ
อยากไปสวรรค์นั่นน่ะก็เป็นโลภะอันนั้นก็ต้องแยกกัน นะครับแต่ขืนอย่างนั้นก็ยังดีกว่าไปนรกใช่ไหมครับ นะครับถ้าคนที่อยากไปสวรรค์นั่นน่ะก็ยังดีกว่าคนที่ไปนรกนะครับ เพราะฉะนั้นจะตำหนิกุศลทั้งทุกอย่างไม่ได้ทั้งนั้นนะครับกุศลนี้ไม่ควรตำหนิเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นการให้ทานการรักษาศีลและควรเสริญเสริญทั้งนั้นถ้าตำหนิแล้วก็ไม่ถูกแน่ เชิญเลยครับ
อ่า ครุฑพวกนาคเนี่ยนะฮะได้ ได้ได้เคยได้ยินได้ฟังมาว่าเป็นพวกที่มีฤทธิ์ มีฤทธิ์มากเหมือนกันนะฮะพวกนี้ ทำไมถึงมีฤทธิ์ได้เพราะว่ามันเกิดมาในเป็นพวกสัตว์เดรัจฉานในพวกนี้
ก็สัตว์เดรัจฉานเขาก็มีฤทธิ์ได้นี่นะตามปกตินาคตัวใหญ่ลมหายใจเขาก็แรงครุฑ ครุฑนี่ตัวใหญ่ นะครับเวลาเขาบินลมเขาก็แรง เพราะฉะนั้นนาคเนี่ยตัวใหญ่เวลามันพ่นลมออกมาก็ดีหรือว่ามันพ่นไฟเขามีฤทธิ์นะครับเวลาพ่นไฟออกมาแล้วก็ถ้าบุคคลที่ไม่มีฤทธิ์ไปสู้เขาไม่ได้ อันนี้ก็เป็นธรรมดาของมันครับ ด้วยด้วยเหตุนี้เรื่องของฤทธิ์นี่มีฤทธิ์ตั้งสิบอย่างนะครับต้องไปศึกษาเรื่องของฤทธิ์อีกที นะครับเช่นนกเนี่ยมัน นกเนี่ยมันบินได้ บินไปในอากาศได้อันนั้นก็เป็นฤทธิ์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นต้องไปศึกษาเรื่องของฤทธิ์อีกที นี่คือเรื่องของนาคสี่จำพวก นะครับนี่คืออัณฑชกำเนิดต่อไปพระองค์ทรงแสดงถึงชาผู้ชากำเนิดสังเสทชกำเนิดโอปปาติกะกำเนิดก็เหมือนกันนะครับก็รักษาอุโบสถ เหมือนกันแล้วนาคที่กำเนิดต่างๆที่เขารักษาอุโบสถก็เพราะว่าต้องการที่จะไปสวรรค์ นะนะเมื่อต้องการที่จะไปสวรรค์ก็จึงรักษาอุโบสถ ต่อไปมาอีกสูตรหนึ่งนะครับมาทานุปการสูตรในสังยุตตนิกายขันธวารวรรค นะ เหตุปัจจัยที่จะให้เกิดเป็นนาค นะ ที่จะให้เกิดเป็นนาคนะครับเหตุปัจจัยอะไรทำให้เกิดเป็นนาค ข้อความมีว่า กรุงสาวัตถี ภิกษุนั้นนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยเครื่องให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไปเข้าถึงความเป็นสหายของความเป็นนาคที่เป็นอัณฑชะพระเจ้าข้า นี่คือภิกษุเข้าไปทูลถาม ว่าอะไรเป็นเหตุให้บุคคลบางคนในโลกนี้ตายไปแล้วเกิดเป็นนาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้กระทำกรรมทั้งสอง คือกุศลและอกุศลด้วยกายวาจาใจ เขาได้สดับมาว่า พวกนาคที่เป็นอัณฑชะกำเนิดมีอายุยืนมีวรรณะงาม มีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่าโอหนอ เมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นอัณฑชะ เขาจึงให้ข้าวน้ำผ้ายานมาลาของหอมเครื่องลูบไล้ ที่นอนที่พักประทีปและอุปกรณ์แห่งประทีปเป็นต้น เมื่อตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นอัณฑชะกำเนิด ดูก่อนภิกษุ นี่แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยเครื่องให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นอัณฑชะกำเนิด นี่คือเหตุปัจจัย นะครับทำให้บุคคลบางคนในโลกนี้ตายแล้วเกิดเป็นนาค นี่ครับความปรารถนาของบุคคลเนี่ย คือต้องการความสุข เขาได้ยินว่าพวกนาคเนี่ยเขามีความสุข เขามีอายุยืนเขามีความสุขมาก เพราะฉะนั้นต้องการได้มีอายุยืนต้องการได้ความสุข จึง ปรารถนาที่จะไปเกิดเป็นนาค ในเมื่อปรารถนาที่จะไปเกิดเป็นนาคแล้วก็ให้ทาน คือให้ผ้าให้ข้าวให้น้ำให้ยานให้ดอกไม้ทำบุญอะไรต่างๆก็ตั้งความปรารถนาไว้ ว่าจะไปเกิดเป็นนาค ในเมื่อผลทานที่เขาทำนั้นให้ผลก็สมความปรารถนาของเขาจึงทำให้เขาไปเกิดเป็นนาคที่เป็นอัณฑชะกำเนิด นะครับและต่อไปแม้ชาพุชะกำเนิดสังเสทชะกำเนิดอัณฑชะกำเนิดก็เหมือนกัน ในเมื่อให้ข้าวน้ำผ้ายานมาลาของหอมต่างๆแล้วก็ปรารถนาที่จะไปเกิดเป็นนาคในกำเนิดต่างๆในเมื่อกุศลกรรมอันนั้นให้ผลก็สมความปรารถนาของเขาไปเกิดเป็นนาคแล้วก็ได้มีอายุยืนมีความสุขมาก นี่คือเหตุปัจจัยของบุคคลบางคนในโลกนี้ตั้งความปรารถนา เห็นไหมครับบางคนปรารถนาไปเกิดในสวรรค์ก็ยังดีกว่าตั้งความปรารถนาไปเกิดเป็นนาคใช่ไหมครับ มีครับบุคคลนานาจิตตัง คือถ้าเขาได้ยินได้ฟังมาว่า นาคนี้เขามีความสุขเขาก็ตั้งความปรารถนาที่จะไปเสวยความสุขใน กำเนิดของนาคถ้าบุคคลใดได้ยินได้ฟังมาว่าสวรรค์ชั้นต่างๆมีความสุขเขาก็ตั้งความปรารถนาที่จะไปเกิดในสวรรค์ชั้นต่างๆอันนี้ก็เป็นธรรมดาธรรมดาของบุคคลผู้มีกิเลส ต้องการความสุขสัตว์โลกทั้งหลายนี้ต้องการความสุข ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สัตว์เดรัจฉาน ทั้งหมด มันก็ต้องการความสุขทั้งนั้นล่ะ ด้วยเหตุนี้นะเมื่อได้ยินได้ฟังว่านาคเขามีความสุขมีอายุยืนเขาจึงตั้งความปรารถนาที่จะไปเกิดเป็นนาค ในเมื่อตั้งความปรารถนาที่จะไปเกิดเป็นนาคก็ต้องทำกุศล ให้ข้าวน้ำผ้ายานต่างๆก็ทำกุศล แล้วกุศลอันนั้นถ้าให้ผลก็จะสมความปรารถนาของเขา นะไปเกิดเป็นนาค นี่ไม่ทราบมีอะไรสงสัยไหมครับ พวกเรานี้คงไม่ปรารถนาใช่ไหมเพราะนาคนี่เป็นอยู่ในเดรัจฉานภูมิ นะเมื่ออยู่ในเดรัจฉานภูมินี้มันไปขวาง นะไปขวางมันขวางจากมรรคผลนิพพาน ขวางจากมรรคผลนิพพานนาคนี้ไม่สามารถที่จะทำฌานสมาบัติให้เกิดขึ้นได้ไม่สามารถที่จะ เจริญวิปัสสนาจนกระทั่งบรรลุเป็นพระอริยบุคคลได้ เพราะฉะนั้นพวกเรานี้ให้ข้าวน้ำผ้ายานต่างๆคงไม่ปรารถนาที่จะไปเกิดเป็นนาคถึงแม้รู้ว่านาคเขามีความสุข เทวดาคงจะมีความสุขกว่านาคใช่ไหมครับ แต่บุคคลบางคนในโลกนี้ถ้าเขาไม่ได้ เกิดมาพบพระพุทธศาสนาในเมื่อเขาได้ยินได้ฟังมาบุคคลทั้งหลายว่านาคนี้เขามีความสุขก็ ต้องการความสุขก็ พอใจแล้วในความสุขของนาค พวกเรามีโอกาสเกิดมาได้พบคำสั่งสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มีโอกาสได้ศึกษาในภูมิทั้งสามสิบเอ็ดภูมิว่าภูมิไหนเป็นสุคติภูมิภูมิไหนมีเป็นทุคติภูมิ นะพระองค์ก็ได้ทรงแสดงภูมิไหนโอกาสที่จะบรรลุเป็นพระอริยบุคคลต่างๆได้ นะเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วพวกเราคงไม่ปรารถนาแน่ ความสุขของนาค นะแต่บุคคลใดที่ปรารถนาความสุขของสวรรค์ ก็ยังเจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอริยบุคคลได้ แต่บางคนไม่เอา ปรารถนาต้องการที่จะเกิดเป็นมนุษย์อีกแต่ขอให้ เกิดมาพบสัมมาทิฏฐิ เพราะฉะนั้นไอ้ความปรารถนาต่างๆของแต่ละบุคคลของแต่ละบุคคลนี้ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงสอนเอาไว้นะครับนะเมื่อให้ข้าวน้ำผ้ายานต่างๆเหล่านี้กุศลสำเร็จแล้วก็ขอให้ปรารถนาสิ่งที่ประเสริฐประเสริฐหน่อย นะครับถ้าบุคคลปรารถนาที่จะไปเกิดเป็นนาคก็ดีเกิดเป็นมนุษย์เจริญกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลคฤหบดีมหาศาลหรือปรารถนาที่จะไปเกิดในจาตุมหาราชิกาดาวดึงส์เป็นต้น หรือจะไป ตั้งความปรารถนาเกิดเป็นรูปพรหมอรูปพรหมพระองค์ตรัสว่าเป็นความปรารถนาที่เลว นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อกุศลสำเร็จแล้วก็ขอให้ปรารถนาที่ประเสริฐประเสริฐหน่อยนะครับคือ มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง ขอให้ปรารถนาได้โลกุตตรธรรมเก้าอย่างนี้ชื่อว่าปรารถนาสิ่งที่ประเสริฐ สำเร็จนะครับความปรารถนานั้นนะถ้ากุศลมันทำแล้วไอ้ความปรารถนาตั้งความปรารถนาอะไรอะไรมันก็สำเร็จ เพราะฉะนั้นนะเมื่อกุศลสำเร็จแล้วก็ขอให้ปรารถนาสิ่งที่ประเสริฐประเสริฐหน่อย นี่ก็คือเรื่องของ เหตุที่ทำให้บุคคลที่ไปเกิดเป็นนาค ไม่ทราบมีสงสัยไหมครับ มีไหมคง ไม่สงสัยนะ ว่า บุคคลชนิดนี้มี ทำบุญกุศลและตั้งความปรารถนาที่จะไปเกิดเป็นนาค ต่อไปมาศึกษาเรื่องของ วังนาคต่างๆนาคนี้เขาก็อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นหมู่มีพระราชามีปุโรหิตมีเสนาบดีมีอะไรต่ออะไรเหมือนกันนะครับ ข้อความในจักรวาลทีปณี นะได้แสดงว่า วังนาคที่อยู่ภายใต้ภูเขาเวภูระ นะ ท่านได้ยกอรรถกถาบอกว่าในอรรถกถาเทวตาสังยุต ได้กล่าวว่า ได้ยินว่าภายใต้ภูเขาเว เวภาระ มีวังนาคของเหล่านาคที่อยู่บนแผ่นดินมีปริมาณห้าร้อยโยชน์ ปานดัง เทวโลกประกอบด้วยพื้นอันแล้วด้วย แล้วด้วยแก้วมณี พร้อมทั้ง สวนและอุทยาน เห็นไหมครับในเมื่อได้ยินอรรถกถาอย่างนี้บางท่านนะครับก็ปรารถนานาคเนี่ยเขามีสมบัติมาก นะครับอยู่ในภูเขาเวภาระเวภาระก็อยู่ที่นครราชคฤห์นั่นแหละ นะครับนครราชคฤห์นี้มีภูเขาห้าลูกชื่อว่าปัญจคีรีนคร มีภูเขาห้าลูกแวดล้อม แล้ว ราชคฤห์ก็อยู่ในหุบเขานั่นแหละ นั้นนั้นมีภูเขาลูกหนึ่งชื่อภูเขาเวภาระ ตรงนั้นนะครับมีวังนาคอยู่ วังหนึ่ง นะมีปริมาณห้าร้อยโยชน์แล้วก็พื้นนี้แล้วด้วยแก้วมณีเหมือนกับเทวโลก นะถ้าฟังอย่างนี้บางท่านก็ต้องการ นะเมื่อต้องการให้ทานรักษาศีลแล้วไปก็สำเร็จความปรารถนาได้นะครับ ต่อไปอีกวังหนึ่ง นะ ในอรรถกถาจำเปยชาดกได้กล่าวว่า ในอดีตการ เมื่อพระเจ้าอังคราชครองราชอยู่ในอังครัฐ แม่น้ำชื่อจำปามีอยู่ระหว่างอังครัฐและมคธรัฐณแม่น้ำนั้นได้มีวังนาคเป็นที่รื่นรม ประดับด้วยรัตนเจ็ดประการเป็นต้น นาคราช นามว่าจำเปยะได้ครองราชอยู่ในวังนั้น นะนี่คือคือวังหนึ่งอยู่กลางแม่น้ำนะอยู่ในแม่น้ำแล้วก็นาคราชนาคราชนั้นชื่อจำเปยะ ได้ครองความเป็นใหญ่ ในวังนั้น นี่ก็คือเรื่องของนาคนะครับมันจะอยู่ที่ไหนที่ไหนมันก็เป็นสัตว์เดรัจฉานนะครับมันจะเป็นราชามันก็คือสัตว์เดรัจฉานไม่สามารถที่จะ แทงตลอดมรรคผลนิพพานได้ นะแต่ว่ามันให้ทานรักษาศีลได้นะ ต่อไปอีกวังหนึ่ง นะฮะอีกวังหนึ่งในอรรถกถาภูริทัตตชาดกได้กล่าวว่า วังนาคของพวกนาคที่อยู่ในสมุทร นางนาคมานวิกาที่ผัวตายนางหนึ่ง เห็นนาง นาคอื่นๆที่มีคู่ครอง เพราะกิเลสจึงออกจากวังนาคไปในฝั่งสมุทร ได้พบดาบส นามว่าพรหมทัต ซึ่งเป็นโอรสของพระเจ้าพาราณสี ทำดาบสนั้นให้เป็นสามีดูร่วมกับดาบสนั้นจนคลอดบุตร ได้ตั้งชื่อบุตรนั้นว่า สาคร พรหมทัต นะนี่ก็คืออีกวังหนึ่งอีกวังหนึ่งมี นาคมานวิกาเนี่ยผัวตายแล้วก็เห็น นาคอื่นๆเขามีสามีก็เลยเกิดกิเลสนะครับคงหาสามีไม่ได้ในวังนั้นก็เลยออกมาข้างนอกไปพบดาบสนะดาบสนั้นซึ่งเป็นโอรสของพระเจ้าพรหม พระเจ้าพาราณสีนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำดาบสนั้นให้เป็นสามีแล้วก็เกิดลูกชายคนหนึ่งชื่อ ชื่อสาครพรหมทัตเพราะเกิดที่ฝั่งสมุทร นะภายหลังได้คลอดธิดาอีก จึงตั้งชื่อธิดานั้นว่าสมุททชา เพราะเกิดที่ฝั่งสมุทร ในการต่อมานางสมุททชาได้เป็นอัครมเหสีของพระยานาคนามว่าทัตตรัต ต่อไปนางสมุททชาก็ได้เป็นอัครมเหสีของ พญานาคทัตตรัต เพราะฉะนั้นนาคเขาก็เหมือนเหมือนกับมนุษย์นะครับก็มีกิเลสก็มีคู่ครอง ต่างๆเหล่านี้ นะครับแล้วก็มีบุตรได้ นะ ต่อไปได้ยินว่าภายใต้แม่น้ำยมุนามีวังนาคปริมาณห้าร้อยโยชน์ดังเทพนครอันตกแต่งไว้แล้วประดับด้วยปราสาทและอุทยานเป็นต้น โอรสของว รุณะนาคราชนามว่าทัตตรัตได้ครองราชในวังนั้น อันหนึ่ง นาง นาคกำพลและนาคอัสดร ซึ่งอยู่ภูเขาสิเนรุ เป็นญาติของมารดาของทัตตรัตนาคราช ครับอันนี้ก็มีญาติมีอะไรต่ออะไรอย่างกับหนังนะครับหนังเรื่องหนึ่ง ก็นับตั้งแต่ นางนาคมานวิกานะครับผัวตายแล้วก็เกิดกิเลสออกมาได้พบดาบทแล้วก็ทำดาบทนั้นให้เป็นสามีก็มีลูกมีหลานมีญาติ ว่าไปกว้างขวางนะครับนี่ก็คือเรื่องของนาค ไม่ทราบมีอะไรสงสัยไหมครับความเป็นอยู่ของนาคมันก็อย่างนี้แหละครับ นะนาคนี้มีกำเนิดสี่คือ อัณฑชะกำเนิดชราพุชะกำเนิดสังเสทชะกำเนิดและโอปปาติกะกำเนิด แล้วนาคเขาก็มีอายุยืนมีความสุขมากแล้วก็เขาอยู่กันเป็นวังอยู่เป็นหมู่มีราชามีเสนาบดี เหมือนเหมือนกับมนุษย์ ต่อไปมาอีกภูมิหนึ่งคือเรื่องของครุฑ นะครุฑนี่ก็เป็นสัตว์เดรัจฉานเหมือนกัน เรื่องของครุฑก็อยู่ในสังยุตตนิกายขันธวารวรรค ในสุปันนสังยุต นะสุปันนสังยุตใน รหติสูตรพระองค์ทรงแสดงว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กำเนิดของครุฑสี่จำพวกนี้ สี่จำพวกเป็นไฉนคือครุฑที่เป็นอัณฑชะกำเนิดหนึ่งครุฑที่เป็นชราภุชะกำเนิดหนึ่งครุฑที่เป็น สังเสทชะกำเนิดหนึ่ง ครุฑที่เป็นโอปปาติกะกำเนิดหนึ่ง ครุฑก็มีสี่กำเนิดเหมือนกันกำเนิดทั้งหมดในสามสิบเอ็ดภูมิก็มีเพียงสี่ แต่ครุฑประเภทเดียว ก็มีกำเนิดทั้งสี่ได้แล้ว ข้อความต่อไปว่า ในครุฑสี่จำพวกนั้นครุฑที่เป็นอัญชชากำเนิด ย่อมนำนาคที่เป็นอนัชชากำเนิดไปได้แต่จะนำนาคที่เป็นชาพุชากำเนิดสังเสทชากำเนิดโอปปาติกะกำเนิดไปไม่ได้ เรื่องของกำเนิดตามที่พระองค์ทรงแสดงว่ามีเลวมีประณีตกว่ากัน เพราะฉะนั้นครุฑที่เป็นอัณฑชากำเนิด เขาสามารถที่จะนำนาคที่เป็นอัณฑชากำเนิด คือมีกำเนิดทับเท่าเทียมกับตนเท่านั้นไปได้ ครุฑที่เป็นอัณฑชากำเนิดเขาไม่สามารถที่จะนำนาคที่เป็นชราพุชากำเนิดสังเสทชากำเนิดและโอปปาติกกำเนิดไปได้ นาคกับครุฑนี่เห็นหน้ากันไม่ได้นะครับ